ไปประกวดบ้างก็จะมีลิงบางลิงก็จะได้ที่หนึ่งของคิดของแมวเด็กทั้งหมดทุกสายพันธุ์รวมทั้งขนสั้นขนยาวมาด้วยก็คือไปสู้กับ
ฮะ ก็คือที่หนึ่งของทุกรุ่นเลย
ของทุกรุ่นเลย
โอ้โห
ก็คือหมายถึงว่า
โอ้โหดูดิตัวเนี้ย ต่อดู โอ้โหโอ้โหนี่ไงนี่ไง โอ้โห พี่ปอนบอกว่านะครับการที่เราจะซื้อแมวจากต่างประเทศเนี่ยก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้เหมือนกัน
160,000ประมาณนี้
160,000แต่ว่าอันนี้คือได้แมวมา
ได้แมวมา
แต่ว่า
มีโรคเป็นมดลูกอักเสบมาหาเราไม่ถึง1 อาทิตย์ก็เป็นเลยแต่เขาก็บอกว่าเอ้ยไม่เกี่ยวกับเราแล้วอะไรเงี้ยคุณรับแมวไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็คุยไปคุยมาก็โดนบล็อกไปเลย
อ๋อเหรอ สวัสดีครับติดเต๋าวันนี้นะฮะเราจะมาบุกฟาร์มแมวเบงกอลกันครับผมแมวที่เป็นลายเสือนะฮะถ้าใครนึกไม่ออกเดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับท่าตรงนี้นะฮะใครที่เป็นทาสแมวสายพันธุ์นี้นะครับต้องติดตามคลิปนี้ให้ดีๆนะครับเพราะว่าเราจะพาไปเจอทั้งแม่พันธุ์นะครับผมสายแชมป์เลยที่ไปประกวดมาหลากหลายเวทีแล้วได้แชมป์มานะฮะแล้วก็มาบุกฟาร์มแล้วก็บุกคาเฟ่ ที่นี่ก็เป็นคาเฟ่ด้วยนะครับผมใครที่อยากจะมาเล่นกับน้องๆมาที่นี่ได้นะครับผม Once Cafe ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับนี่พี่ปอนนะครับผมเจ้าของ
สวัสดีค่ะ
ฟาร์ม Once Bengal
ค่ะ
ครับผมแล้วก็เจ้าของ Once Cafe ด้วย
ใช่ค่ะ
ที่นี่นะครับบอกเลยว่าเป็นฟาร์มแมวนะฮะแล้วก็คาเฟ่แมวด้วย
แล้วก็คาเฟ่แมวด้วยเป็นค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคาเฟ่น้องแมวเบงกอลเป็นหลักเลย
ก็คือมีทั้งหมดกี่ชั้นครับที่นี่
ที่นี่จริงๆมีทั้งหมด4ชั้นค่ะก็คือชั้นแรกกับชั้นหนึ่งชั้นสองเป็นคาเฟ่ส่วนชั้นข้างบนก็จะเป็นในส่วนของฟาร์ม
ครับ ฟาร์มด้วยแล้วคนอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ คนอยู่ชั้นบนสุดชั้นสี่
<laughs> คนต้องเดินเยอะหน่อยใช่ไหมครับอ๋อพี่ปอนทำคนเดียวเลยหรือเปล่าครับฟาร์มนี้
ใช่ค่ะ ก็จะมีแฟนด้วยค่ะก็จะเป็นพี่อ่านใช่ก็จะช่วยกันดูใช่ค่ะพี่อ่านก็จะช่วยดูแลในเรื่องของฟาร์มอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบแมวป่วยก็จะป้อนยาพาไปอาบน้ำทุกอย่าง
ครับผมตากล้องตรงนี้ <laughs> ครับ โอ้โหก็คือแฟนทำทุกอย่างเพราะเราก็มีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งอยู่
ใช่ค่ะใช่
นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือช่วยกันดูแล
ใช่ค่ะ
จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงแมวเริ่มมาจากได้ไงครับ
ได้เลย คือตอนแรกช่วงสมัยคบกับแฟนแรกๆก็รู้สึกโอ๊ยแบบอยากมีแมวสักตัวหนึ่งไว้เลี้ยงแล้วก็ไป
ครับ
search ดูก็แต่ก่อนก็รู้จักแต่ Scottish Fold หรือเป็น British Shorthair อะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนั้นกำลังดังเลย
ใช่แล้วเราก็แบบเอ้ยไปสะดุดตาแมวพันธุ์หนึ่งเหมือนเสือจังเลยเหมือนลูกเสือเราก็รู้สึกว่าอุ้ยดูแบบดูโฉบเฉี่ยวมันแบบเราโดนใจเราก็เลยตัดสินใจเอ้ยลองเลี้ยงน้องแมวเบงกอลตัวแรกตอนนั้นก็เป็นแบบเกรดเลี้ยงเล่นธรรมดาไม่มีใบรับรองสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจซื้อมาเลี้ยงเสร็จแล้วก็เอ้ยแบบน้องอยู่คนเดียวเหงาเลยอยากได้อีกตัวหนึ่งเป็นเพื่อนกันก็เลยแบบงอกมาเรื่อยๆจนถึงแบบว่าพอแมวงอกมาเสร็จปุ๊บเราก็มีการโพสต์ลงโซเชียลสร้างเพจสำหรับอัปเดตแมวเราอะไรเงี้ยคนก็สนใจก็เลย
ครับ อ๋อ ครับ ครับ แมวงอก
รับน้องไปหนึ่งตัวหลังจากนั้นก็เป็นจุดกำเนิดเรื่องของฟาร์มเลยแล้วก็เลยผสมพันธุ์แล้วก็มีการปล่อยน้องเรื่อย
อ๋อ ก็คือเริ่มมีตัวหนึ่งก่อนไล่มามีตัวที่สองแล้วก็เป็นแฟนกัน
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีลูกเริ่มคนเริ่มมาเอาลูกไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เลยแบบเอ้ยทำธุรกิจก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะก็เลยแบบว่าเกิดเป็นฟาร์มแมวเบงกอล
เบงกอลแล้วทำไมถึงตัดสินใจ เลือกเบงกอลทั้งที่แบบเอ้ยลายแบบทับบี้ตัวอื่นก็เหมือนเสือเหมือนกันนะ
คือเบงกอลเขาจะมีลักษณะเฉพาะอย่างเช่นลวดลายของเขาอะค่ะจะมีความเป็นแบบโดนัทโรเซตหรือเป็นลายเหมือนเสือดาวได้เลยอย่างพันธุ์อื่นจะไม่มีเขาก็จะมีขอบนอกขอบในเหมือนกับเสือเลยค่ะ
อะไรเงี้ยครับ ครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมีความที่แบบมีเสน่ห์มากกว่าเราก็รู้สึกว่าเราชอบใช่
นี่ต้องให้พี่ปอนเล่าว่าจุดเริ่มต้นของสายพันธุ์เนี้ยมายังไงเผื่อหลายๆคนก็อยากรู้เหมือนกันผมก็อยากรู้
ก็คือแมวเบงกอลเนี่ยค่ะเป็นแมวที่ผสมกับแมวดาวโดยตรงเลยเป็น
ครับ
Asian Leopard เลยนะคะ
แมวดาวนะฮะ
ใช่ผสมกับแมวพันธุ์อียิปต์มัว
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ ครับผม
ใช่ก็พัฒนามาหลาย gen จนมาถึงกระทั่งเบงกอลเพราะฉะนั้นความดุในความป่าเขาก็จะหายไปละก็จะมีแต่
ฮะ อ่
มีความแต่ความน่ารักเหมือนแมวบ้านทั่วไปแต่แค่ว่า energy จะสูง
อ่า
สัญชาตญาณนักล่าก็ยังอยู่
ยังอยู่ใช่ไหมครับเขาอยู่ที่ประเทศอะไรนะครับอยู่กำเนิดเขา
ใช่ อเมริกาค่ะ
อเมริกา
ใช่รัฐอาริโซนา
ก็คือว่าที่อเมริกาเนี่ยเป็นคน breed พันธุ์นี้ออกมา
ใช่ก็คือใช่ค่ะนักพัฒนาที่นู่นนะคะเขาแบบว่าเป็นคนเริ่มต้นขึ้นมาใช่
ครับ อ๋อก็คือพัฒนาจนออกมาเป็นเบงกอล
เบงกอลที่เราเห็นแบบน่ารักน่ารักก็น่ารักแล้วก็ซนด้วย
อ่าแล้วมีทั้งหมดกี่สีอะครับ
ถ้าหลักๆเลยก็จะมีสี brown ที่เป็นสี standard แล้วก็สี
ครับ
silver สี snow สี
อ๋อ
snow ก็จะแบ่งเป็นอีก3สาย3 สี
เหรอ อ๋อ
มีสี blue สี charcoal แต่ว่าหลักๆของทางฟาร์มเราก็จะมีสี
ครับ ของที่นี่มีสีอะไรครับ
brown silver snow ค่ะ
โอ้มีหมดเลย
ใช่แบบสีหลักๆก็จะประมาณนี้
อ๋อ ไม่เคยเห็นเลยเพราะคุณแม่เคยเลี้ยงสีน้ำตาล
สี brown ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็
เดี๋ยววันนี้พี่เต๋าจะได้เห็น
วันนี้ไม่เคยเห็นเลยแล้วก็ไม่ค่อยเห็นเบงกอลที่อื่นเท่าไหร่หาดูได้ยากอะไรเงี้ยครับเพราะว่าคนที่รู้จักก็จะเลี้ยงแบบสกอตติช
อ๋อ อ่าใช่ใช่ถ้าพูดถึงทาสแมวจะชอบน่ารัก
อะไรอย่างเงี้ย เปอร์เซีย หน้าอ้วนๆหน่อยแล้วหน้าเขาเป็นยังไงครับแตกต่างกับแมวพันธุ์อื่นไหมครับ
บอลว่าไม่ต่างนะถ้า
หน้าแหลมๆไหมหรือว่าหน้ากลมๆอ๋อกลม
กลมๆเบงกอลเนี่ยต้องหัวกะโหลกกลมถึงจะสวยตาม
ๆอ๋อ
breed standard ต้องหน้าไม่แหลม
เอ้ยของแม่เราเนี่ยแหลมไหม <laughs> หน้าต้องหน้ากลมๆจมูกโด่งไหมฮะ
อ่ะหน้ากลมๆ จมูกต้องโด่งค่ะจมูกต้องโด่ง
อ๋อจมูกหน้ากลมจมูกโด่ง
จมูกโด่งไม่หักดังไม่หัก
วันนี้ก็ดูยากเหมือนนะแต่นี่คือถ้ามาตรฐานแล้วเมื่อกี้เห็นมีป้ายรางวัลด้วยมีโบด้วย
ได้ ใช่ มีโบค่ะก็คือไป
เอาไปประกวดด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะช่วงหลังมาคือช่วงปีสองปีก่อนก็คือแบบไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ช่วงหลังๆมีเวลา
ครับ อ่า
ก็พาน้องแบบไปประกวดบ้างก็จะมีมีลิงบางลิงก็จะได้ที่หนึ่งของคิดของแมวเด็กทั้งหมดทุกสายพันธุ์รวมทั้งขนสั้นขนยาวมาด้วยก็คือไปสู้กับ
ฮะ ก็คือที่หนึ่งของทุกรุ่นเลย
ของทุกรุ่นเลยก็คือหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นสกอตติชวีติชเมนคูนอะไรอย่างเงี้ยแมวเด็กก็คือเราก็คือได้ที่หนึ่งมาด้วยใช่
โอ้โห ก็คือจากผลผลิตจากฟาร์มเรานี่แหละ
ใช่ค่ะ
ตัวแรกเนี่ยเอามาจากที่ไทยใช่ไหมครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
คือมีที่ไทยด้วย
อ๋อมีที่ไทยด้วย
ช่วงแรกๆแต่ว่าพอทำไปสักแป๊บหนึ่งก็มีนำเข้าต่างประเทศก็จะมีจากเบลารุส
ครับ เบลารุสอยู่ตรงไหนของประเทศ <laughs> อยู่ตรงไหนของโลก
ใช่อยู่ข้างๆข้างๆรัสเซีย
โอเค
ใช่เป็นเมืองที่แยกมาจากรัสเซีย
เบลารุสครับ
ใช่แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็น่าจะรัสเซียเหมือนกัน
ก็ที่รัสเซียเลย
เหมือนกันสองตัวใช่แล้วก็มีตัวล่าสุดก็คือที่พาน้องไปประกวดคือมาจากฮังการี
แถบนั้น ตัวนี้ที่เอาไปประกวด
ใช่ใช่มาจากฮังการีใช่
เอามาจากฮังการี ฮังการีนี่ยุโรป
อยู่โซนยุโรปใช่ค่ะ
โซนยุโรป
บินมาไกลเลย
อ๋อ มาจากรัสเซียกับมาจากฮังการีต่างกันไหม
จริงๆบอลว่าไม่ต่างนะแต่ว่าคือแมวของต่างประเทศต้องบอกว่าแมวของเขาจะค่อนข้างสุขภาพดีป่วยยากก็คือหมายถึงว่าแข็งแรงมากคือภูมิเขาจะค่อนข้างดีมากเพราะฉะนั้นแล้วลูกๆที่เกิดจากพ่อแม่พันธุ์ที่มาจากต่างประเทศเนี่ยก็จะมีภูมิที่ดีมากๆค่ะ
ไม่ต่างเลยนะ อ๋อ แข็งแรง อ๋อ ครับ อ๋อแล้วแพงไหมแพงไหม
เริ่มต้นอยู่ที่35,000 บาทอันนี้คือเกรดเลี้ยงเล่นเลยแบบว่าเลี้ยงเล่นๆเฉยๆใช่ใช่ใช่
ก็คือเหมือนที่เราซื้อมาตัวแรกใช่ไหมครับ 35,000
ใช่
นี่คือเลี้ยงเล่นนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอนำเข้าครับ
ถ้านำเข้าก็
จากรัสเซียเท่าไหร่จากรัสเซีย
ถ้าจากรัสเซียประมาณแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
จำตัวเลขไม่ได้ละ
เบลารุส
พอๆกัน
แสนกว่าบาทรวมค่าขนส่งด้วย
แต่ว่าใช่แต่ว่าตัวล่าสุดที่นำมาจากฮังการีเนี่ยก็คือประมาณ200,000นิดๆใช่อะ
โอ้โห 200,000นิดๆต้องทำงานหนักกันตัวนี้ <laughs> ต้องทำงานหนักนะต้องทำงานหนักนะ
ทำงานเพื่อ
200,000 นิดๆอ๋อแล้วดูแลยากเลยฮะ
แมวโดยตรง ปอนว่าดูแลไม่ยากค่ะด้วยความที่พื้นฐานเขาเป็นน้องแมวขนสั้น
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะดูแลไม่ยากเท่ากับน้องแมวขนยาวแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องดูแลเขาเป็นพิเศษคือเรื่องอาหารอาจจะต้องใช้อาหารที่มีโปรตีนค่อนข้างสูง
ครับ อืม อ๋อเพราะเขาแรงเยอะ
ใช่เพราะเขาแรงเยอะมี energy เยอะใช้กำลังเยอะอะไรเงี้ย
ต้องกินให้ถึงถ้าโปรตีนไม่ถึงเขาก็จะซูบเลยใช่ไหมฮะ
กินให้ถึงเขาก็ใช่เขาก็จะสู้ใช่
แล้วก็จะป่วยง่ายหรือเปล่า
ก็ใช่ด้วยค่ะก็คืออาหารก็เป็นสิ่งสำคัญต่อการใช้ชีวิตของน้องไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดที่เป็นเกรด holistic ขึ้นไปของเราก็จะเป็น
เกรด holistic นี่คือยังไงครับ
อย่างเช่นอาหารที่แบบมาจากเนื้อสัตว์โดยตรงอะไรอย่างเงี้ยไม่ผ่านการปรุงแต่งหรือไม่ใช่เป็นแบบby-product
อ๋อ ครับ
แล้วก็เราก็จะมี BRAF ให้ด้วย
กินบาร์
BRAF ทุกวันใช่ค่ะ
อ๋อกินทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันเลยค่ะ
ทุกก็คือกินบาร์ทุกวันเลยบำรุงตลอดเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงโปรตีนถึงขนสวยไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าใช่ ถูกขนสวยด้วยค่ะก็คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะคือพื้นฐานของน้องแมวเนี่ยคือเขากินเนื้อดิบอยู่แล้วใช่มีแต่มนุษย์มาปรุงแต่งให้เขาว่าต้องกินอาหารเม็ดอะไรเงี้ยแต่พื้นฐานเขาคือกินเนื้อดิบอยู่แล้วไม่ว่าทุกสายพันธุ์เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วว่าค่ะการกินบาร์ฟเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ร่างกายเขาแบบแข็งแรงมากๆ
อ๋อ ครับ อ่าอ่า อืม อ่าโอ้โหอาบน้ำบ่อยไหมครับ
ใช่ ถ้าเป็นน้องสายประกวดอะค่ะบอลอาบเกือบทุกอาทิตย์เลย
ครับ อ๋อเหรอทำไมอะครับทำไมครับทำไมต้องอาบครับ
ใช่แต่เพราะว่าคือในเรื่องของตัวขนเขาด้วยในเรื่องของแบบเราต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาเพราะว่างานประกวดบางทีมันก็มีทุกเดือน
อ๋อ
<laughs> ทุกเดือนเลยหรือแบบเดือนเว้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เราก็เลยต้องพาน้องไป
อ๋อ
clean ตลอดแต่ถ้าเป็นน้องที่คาเฟ่ก็2 อาทิตย์ครั้ง
อ๋อสองโอ้ก็บ่อยนะ
ใช่แต่ว่าเราจะก็จะมีอาบแห้งทุกอาทิตย์ใช่
เพราะว่าน้องเจอคนเยอะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
มันต้องป้องกันเชื้อโรคด้วยใช่ไหมต้องรับแขกด้วยต้องสะอาดแล้วคนมาเล่นด้วยแบบโอ๊ยทำไมขนกระจุกจังเลยอ่ะมีคอมเมนต์
ถูกต้องถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะใช่แล้ว มีแต่ว่าหมายถึงว่าของเราไม่มีแต่ว่าหมายถึงว่าทั่วๆไปก็อาจจะมีบ้างที่มันมีเพราะว่าปอนก็ไปคาเฟ่แมวอื่นเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
มีเหรอ ของเราไม่มี ที่อื่นอ่าอ่า อ่า เราก็เลยแบบเอ้ยต้องดูแลแมวเราให้ดีพร้อมรับแขก
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
พร้อมต้อนรับลูกค้านิสัยของเบงกอลแตกต่างจากแมวไทยหรือว่าแมว พันธุ์อื่นไหมครับ
ถ้าเรื่องของถ้าพูดถึงเรื่องแบบต้นสายเขาไม่มีความดุใช่ไหมคะแต่น้องแมวเบงกอลปัจจุบันอะน่ารักขี้อ้อน
ใช่ อ๋อ
ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนแมวอื่นเลยคือดื้อมากค่ะดื้อมากซนมากแล้วก็คือเป็นนักทำลายได้เลยเพราะว่า
เอาแล้ว จริงเหรอ
<laughs> ไม่ว่าจะวางของอะไรไว้คือแกะหมดคอนโดนี่คือแบบสวยๆนี่คือ
ครับ
โดนหมดอะไรเงี้ยแต
อ๋อ่
ว่าบางคนเนี่ยแบบบางคนชอบเลี้ยงแมวแต่ว่าบางคนอุ้ยแมวมันนิ่งจังเลยแบบรู้สึกไม่ชอบอยากได้แมวที่มันดื้อหน่อยต้องเบงกอลเลยค่ะ
เออ อ๋อถ้าใครอยากจะได้แบบมา
ใช่ เป็น feel น้องหมาแต่เลี้ยงแมวต้องเบงกอลเลย
อ่า มีข้อควรระวังไหมครับในการเลี้ยงน้องเบงกอลเนี่ยฮะ
หนึ่งต้องทำความเข้าใจกับเขาค่ะว่านิสัยของเขาเป็นแมวที่ขี้เล่นมากก็คือสมมติถ้าเราไม่หลับอย่างเงี้ยเราสามารถเล่นกับเขาได้ตลอดเขาก็จะไม่หลับใช่เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะหนึ่งเลยก็คือเขาเป็นแมวขี้เล่นเพราะฉะนั้นแบบบางคนที่แบบชอบแมวนิ่งๆก็อาจจะแบบไม่เหมาะกับเบงกอลอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
อืม อ๋อ แล้วโรคประจำตัวมีไหมครับส่วนใหญ่ที่เจอในเบงกอล
เบงกอลเขาก็จะมีโรคทางพันธุกรรมค่ะก็จะมีโรคอย่างเช่นต้อกระจกตาเสื่อม
อ๋อ
แล้วก็โรค HCM โรคกล้ามเนื้อหัวใจอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าคือทั้งพ่อแม่พันธุ์ของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกตรวจโรคทางพันธุกรรมหมดแล้ว
ครับ ก็คือถ้าตรวจมาอย่างดีก็คือจะไม่เป็นนะ
ใช่ส่วนใหญ่ต่างประเทศเวลาจะนำเข้ามาเขาก็จะตรวจให้อยู่แหละ
ซึ่งโรคผนังหัวใจเนี่ยเจอบ่อยในน้องแมวเพราะฉะนั้นต้องเช็คให้ดีๆนะครับ
เจอบ่อยใช่ เช็คให้ดีค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราอยากเจอน้องแมวแล้ว
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเบิกตัวน้องก่อน
อยากเจอน้องแมวแล้ว เบิกตัวน้องน้องชื่ออะไรครับ
น้องชื่อไอชาค่ะ
ไอชา
โอเคใช่
อุ้ยมาแล้วไอชา โอ้ยร้องเก่งจังเลยอุ้ยเหมือนเสือเลยอันนี้คือลายนี่อย่างที่บอกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เสือเหมือนเสือเลยอันนะ มาจากฮังการีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมาจากฮังการี
ฟังภาษาไทยออกไหมลูก <laughs> โอ้ลายสวยมากอันนี้สีอะไรนะครับ
<laughs> อันนี้สี brown ค่ะ
สีบราวน์
ใช่อันนี้น้อง8 เดือน
อุ้ยสีแบบ
ก็จะโตกว่านี้อีก
จะเข้มกว่านี้ไหมครับ
เข้มกว่านี้อีกนิดนึงค่ะแล้วก็โตกว่านี้ตัวร่างกายเขาก็จะแบบว่าฟูกว่านี้หน่อยใช่
อ๋อ ดูสิดูโอ้โหแค่ร้องนี่มีแรงเลยบ่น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 ใจเย็นนะลูกใจเย็นลูกมา
บ่นบ่น อาจจะเป็นแบบ
ไหนครับดูหน้าที่ถูกต้องนี่คือแชมป์นะฮะนี่คือแชมป์นะ
<laughs> ใช่
กวาดมาแล้วแบบ
ใช่อย่างเงี้ยค่ะก็คือเวลาดูก็คือตาเขาจะต้องกลมโตหัวกะโหลกก็ต้องแบบมนสวยเนี่ยค่ะใช่
ชนะทุกรุ่นนะ หน้าผาก
นั่นใช่หน้าผากดั้งก็ต้องโด่งกระบอกปากต้องใหญ่อย่างเงี้ย
โอ้ โอ
ใช่แล้วก็เขาก็จะเป็นแมวที่ต้องเน้นกล้ามเนื้อเป็นหลัก
้ ดูสิ
ใช่หูจะต้องเล็กฐานกว้างไม่ยาวเกินไป
ไม่ห่างด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่มันก็ไม่ชอบให้อุ้ม
ไม่ชอบให้อุ้มใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเคโอเคอ่ะ เอ๊บ ไปแล้ว อ๋อแต่ชอบเล่นมากใช่ไหมฮะ
ชอบเล่นมากค่ะ
โอ้มาแล้วมาแล้วน้องไอชาไอชา
ไอชา หาพี่เต่าไหม
เอาด้วยนะครับ โอ้โหดูดิดูโซนมากเลยแล้วเวลาเรียกเขามาไหมครับ
อ่ะกับแม่มา มาค่ะมาค่ะอันนี้ตัวนี้จะเลี้ยงในห้องนอนเลยค่ะ
อ๋ออยู่ด้วยกันเลยใช่ไหมครับ
เป็นลูกรักลูกรัก
ท่านนะ ดูดูดู นั่นนั่นนั่น ตาสีอะไรเนี่ย
ตาอ๋อถ้าเป็นแมวสี brown ตาจะมีสองสีคือสี gold กับสี green เขียวกับทองใช่อันนี้ก็จะเป็นสีทองทองใช่
เขียวกับทองโกอ๋อแล้วเขาจะตัวใหญ่กว่านี้ไหมครับ
อีกเท่านึงอะค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นเหมือนยังเป็นไซส์เหมือนแบบแมวเด็กค่อนค่อนไป
อีกเท่านึงเหรอ อ๋อในหนึ่งนี้ก็มากี่กิโลนะ
ใช่ ถ้าเป็นอันนี้น้องจะเป็นตัวเมียค่ะถ้าตัวเมียก็จะอยู่ที่6 ถึง 7 โลได้ถ้าตัวเต็มที่ใช่
อ๋อ 6 ถึง 7 กิโล
ใช่อันนี้คือ8 เดือนน้องเขาจะโตเต็มที่ประมาณ1.5 ปีประมาณนี้หรือปีกว่าๆใช่
อ๋อนี่เลยรอลูกเลยรอลูกตัวนี้เลยนอนลูกร้องไอชาเลยนะครับ
<laughs> แต่น้องนี้ตัวนี้สวยสวยมากค่ะกรรมการส่วนใหญ่จะชอบใช่
ใช่ไหมฮะแต่ก็ถ้าเรายังประกวดอยู่ไหมครับ
ก็ยังมีอยู่ค่ะอย่างปลายปีนี้ก็มีไปประกวด WCF
อ๋อผมถามหน่อยว่ากี่เดือนที่เขาส่งมาครับเรา
ใช่ 4 เดือนค่ะ4 เดือนขึ้นไปตอนที่
อ๋อ
เราซื้อน้องก็ประมาณเดือนกว่าๆ2 เดือนก็จองตัวละชอบใช่
อ๋อ อ๋อดูดิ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 อันนี้คือเราก็ดูในเพจเลยใช่ไหมครับ
ก็ของเรามันก็จะมีกลุ่มสำหรับน้องแมวเบงกอลค่ะก็จะมีแบบ worldwide เลยก็จะมีหลายๆประเทศที่เขามาโพสต์กันแล้วก็ดูว่าตัวไหนถูกชะตาตัวไหนที่เราคิดว่าเอามาแล้วเขาจะต่อยอดได้ดีแล้วก็ตัวไหนเรารู้สึกว่าเราเห็นแล้วเรารักเราชอบก็จะเอาตัวนั้น
อ๋อ ครับ อ่า อ๋อ แล้วที่นี่มีเบงกอลทั้งหมดกี่ตัวครับ
เกือบ30ค่ะ <laughs> เกือบ 30 ใช่ถ้ารวมๆถึงว่าท่านที่บนฟาร์มด้วยแล้วก็ที่ชั้นที่เรากำลังจะไปถ่ายด้วย
ฮะ 30 ตัวเลยเหรอครับ อ๋อมีทั้งบนฟาร์มด้วยแล้วก็คาเฟ่อ๋อคาเฟ่อยู่ข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ข้างบนค่ะใช่
ก็คือถ้ามาคาเฟ่ที่นี่ก็คือยังไงครับมีค่าบริการอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเป็นค่าเข้าค่ะแต่ว่าในก็จะเหมือนเป็นเซตก็คืออยู่ที่200
ครับ
บาทแล้วก็จะมีสามารถเลือกน้ำก็ได้ขนมก็ได้อย่างหนึ่งก็จะมีถุงเท้าให้อะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าน้ำแก้วหนึ่งก็ประมาณเกือบ100แล้ว
อ่า อ่า ครับ อ๋อ
<laughs> ใช่ใช่คุ้มค่ะ
ใช่ฮะโอ้แค่มาเล่นกับแมวก็คุ้มแล้วครับเดี๋ยวได้เจอน้องไอชาด้วยไหม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เอาลงมาเพราะว่า
อ๋อเพราะ ยังประกวดอยู
ยังประกวดอ่ยู่ใช่ส่วนใหญ่ยังประกวดอยู่เพราะว่าแบบบางทีคนมาแบบเยอะไม่รู้ว่าแบบบางคนเขาอาจจะเลี้ยงแมวอาจจะ
ครับ อ่า
แมวเขาอาจจะเป็นหวัดติดเสื้อมาหรืออะไรมาบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบแมวที่ประกวดอยู่ก็อาจจะยังให้แบบเก็บตัวอยู่ข้างบน
อ่า เพราะว่ายังไม่เกษียณเพราะว่าการนี้เป็นนักแข่งอยู่นะฮะแต่เดี๋ยวเราไปดูแมวที่อยู่ข้างบนกันดีกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะได้
ว่ามีตัวอะไรบ้างอะไรครับผมไป พี่ปอนบอกว่านะครับการที่เราจะซื้อแมวจากต่างประเทศเนี่ยก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้เหมือนกัน
รับความเสี่ยงให้ได้เหมือนกันใช่
อย่างล่าสุดโดนไปเท่าไหร่ครับ
ประมาณ160,000ประมาณนี้
160,000แต่ว่าอันนี้คือได้แมวมาแต่ว่า
ได้แมวมา มีโรคแล้วเป็นมดลูกอักเสบก็ต้องทำหมัน
ทำหมันก็คือกะจะมาเป็นแม่พันธุ์ถูกไหมฮะ
ใช่คือตอนแรกเราจะเอาล้ำเป็นแม่พันธุ์เป็นแม่พันธุ์สีสโน
ครับ อ๋อ
เราก็เลยอยากได้แม่พันธุ์สีสโนจากต่างประเทศมาน้องอีชาพอมาถึงปุ๊บมีหนองที่อันนั้นของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือการเป็นอาการมดลูกอักเสบมาหาเราไม่ถึง1
อ๋อ ครับ
อาทิตย์ก็เป็นเลยแต่เขาก็บอกว่าเอ้ยไม่เกี่ยวกับเราแล้วอะไรเงี้ยคุณรับแมวไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็คุยไปคุยมาก็โดนบล็อกไปเลย
อ๋อเหรอ อ้าว
ก็เลยแบบว่าตามไม่ได้แล้วก็ต้องมันก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งเวลาที่เรารับแมวต่างประเทศมาต่างประเทศนี่คือเท่ากับศูนย์เลย
นี่คือรัสเซียด้วย
รัสเซียด้วยใช่
บินไปหาเขาก็ไม่เจอประเทศเขาใหญ่
ใช่
เนี่ยครับข้อควรระวังเหมือนกันนะครับการที่เราจะไปเอาแมวจากต่างประเทศนะฮะเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเขาก็บล็อกเราเลย
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าอย่างค่ารักษาด้วยเยอะมากๆเพราะตอนนั้นเราก็เอาไปรักษานะคะมดลูกอักเสบคือมันก็จะมีคุณหมอที่เขาสามารถรักษาได้ด้วย
ครับ หมดไปเท่าไหร่ครับ
ก็หลายหมื่นอยู่ค่ะตอนนั้นเพราะว่าต้องไปนอนที่นู่นทุกวันต้องป้อนยาทุกวันอะไรอย่างเงี้ย final เราก็คือไม่ได้ก็คือต้องทำหมัน
เออเออ ครับ ก็มีลูกไม่ได้
ใช่ค่ะ เชิญค่ะ
อันนี้คือชั้นลอย
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นชั้นที่เป็นชั้นโซนคาเฟ่ค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอ้ยมารับแขกเลยคนนี้
ใช่ คนนี้ชื่อน้องเลลี่ค่ะ
เดี๋ยวนะอุ้มได้ไหมครับ
อุ้มได้ค่ะระวังน้องจะดิ้นนิดนึงนะ
ดิ้นใช่ไหม
ดิ้นนิดนึงค่ะ
อ้าวหนักเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ที่นี่ห้ามอุ้มนะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบน้องแมวเบงกอลส่วนใหญ่เขาจะแบบห่วงตัวนิดนึง
นี่โอ้โหดิ้นดิ้นดิ้นเดี๋ยวเรา insert ได้เอ๊ะตัวนี้
นี่ ตัวนี้จะ
นี่ไงสีที่บอกว่าไม่เคยเห็นเลยอันนี้สีอะไร
ใช่อันนี้สี snow lynx ค่ะ
snow ใช่ไหมโอ้โหดู
ดิ้นดิ้น
snow
ใช่ชื่อน้องอีชาตัวนี้ก็นำเข้ามาเหมือนกันค่ะจากรัสเซีย
อ๋อตัวนี้จากรัสเซียเหรอครับนั่งคุยดีกว่าเราอุ้มไม่ได้แล้วนั่งคุยดีกว่า
ใช่ค่ะ
โอเค ตัวนี้มาจากรัสเซียนะฮะโอ้โหโอ้โหชอบเกาพุงไหมฮะ
ใช่ค่ะตัวนี้เล่นได้เก่าได้
อ๋อเล่นได้อันนี้มาจากรัสเซียเลยตอนนี้ก็คือรับแขกเลยใช่ไหมฮะตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้ตัวเมียทำหมันแล้วโอ้ตัว
อ๋อทำมันแล้วโอ้
ดูเป็นนวดให้แล้ว
นวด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 มานวดให้ด้วย อ๋ออันนี้คือสโน
สี snow ค่ะสี snow เขาก็จะมีขนสีขาวบางคนชอบเบงกอลแต่ว่าชอบแบบสีขาวสีครีมก็จะเป็นสี
จุดเด่นยังไงครับ
snow ใช่อันนี้ก็เป็น snow mink
สโนมิงอ่ะ
ใช่ ค่ะอันนี้ lynx เป็น snow เหมือน snow จะมี3เฉดจะมี snow lynx snow mink แล้วก็ snow sepia
อ๋อ
ใช่แต่สีก็จะใกล้ๆกันค่ะแต่ว่าใช่ค่ะแต่ว่าตาสีตาเนี่ยจะดูsnow
อันนี้สีอ่อนกว่า
จะแยกกันที่สีตาสีตาตรงนี้เป็นสีฟ้าเนี่ยเรียกว่า snow lynx
อ๋อสโนสีอ๋อตาสีฟ้า
ใช่แต่อันนี้เขาจะมีสีตาสีเขาจะเป็นสี aqua ค่ะ
อ๋อ
จะสีตาไม่เหมือนกันใช่
อ๋อแล้วตัวนี้สีเข้มอันนี้เห็นอันนี้เห็นบ่อยแต่ละสีนี่เขาอ้อนต่างกันไหมครับ
สี brown ใช่ เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเลย
แค่ยีนเฉยๆเหมือนกับแบบเสือขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ดูไปยุ่งกับขาตั้งกล้องเต็มไปหมดเลย เอ๊ะ เอาไปดมก้นกันนี่เหม็นนะดิเหม็นนะดิ อาปากค้างเลยไอ้ตัวผู้ใช่ไหมครับ
<laughs> ตัวผู้ค่ะน้องเลลี่
ชื่ออะไรนะฮะ
ตัวผู้เลลี่ค่ะ
เลลี่
ใช่ตัวผู้หน้าเขาก็จะใหญ่กว่าตัวเมียเหมือนแบบทุกทุกพันธุ์ใช่ค่ะ
โอ้หน้ากลมๆ แต่จมูกโด่งนี่ตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ
ใช่ตัวนี้ snow mink
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ9 เดือนค่ะยังไม่เต็มยังไม่โตเต็มที่ตัวเต็มที่เขาก็จะประมาณน้องอีชา
อ๋อก็ไม่ใหญ่มาก
ใช่ตัวเมียเขาก็จะไซส์ประมาณนี้ค่ะส่วนตัวผู้ก็จะใหญ่กว่าหน่อย
ใช่ไหมฮะ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ชื่อน้องโซฟาค่ะ
น้องโซฟา อุ้ย น่ารักจังเลยอันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ5 เดือนค่ะ
โอ้ตัวเล็กมากเลย
ใช่
รับแขกแล้วตัวนี้ให้อุ้มนะเนี่ย
ใช่
ยังเด็กอยู่อุ้มได้อันนี้ก็จะเป็นสี
<laughs> สี brown เหมือนกันนะคะ
บราวน์ใช่ไหมครับ
ใช่
จะ <coughs> เฮ้ย จุ๊บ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 อ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่คุณพ่ออันนี้มีลูกไหมครับ
มีค่ะ
ลูกเขาก็จะออกมาเป็นสีอะไรครับตัวนี้
สีsilver ค่ะ silver ก็คือ silver เนี่ยเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีเชื้อ
silver
silver ลูกก็มีโอกาสออกแต่ถ้าเป็น snow เนี่ยต้องมีทั้งมีเชื้อทั้งสองฝั่งถึงจะได้ใช่
อ๋อ อ๋อนี่ดูสิดูสิโอ้โหโชว์ตัวใหญ่เลยโชว์ตัวใหญ่เลย ที่นี่เรามีขนมอะไรให้เขาไหมครับ
มีค่ะมี
ก็คือเราต้องซื้อมาด้วยใช่ไหมมี
ใช่ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะมีให้ร่วมกิจกรรมค่ะเช่นมาเช็คอินให้ทางร้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีขนมฟรีให้
อ๋อก็คือไม่ต้องซื้อเช็คอินก็พอ
ใช่ ไม่ต้องซื้อใช่เช็คอินก็พอเช็คอินก็พอแบบว่าร่วมกิจกรรมก็พอเดี๋ยวให้น้องไปเอาขนมมาให้แล้วก็จะดูฝูงซอมบี้แมว
อ๋อ วิธีการเรียกรวมพลที่นี่มีแมวที่ไม่ใช่เบงกอลด้วยนะครับอยู่ชั้นบนนะฮะเป็นแมวบ้าน
เป็น CEO
มาจากไหน CEO
CEO ที่นี่เลย
มาได้ยังไงครับตัวนั้น
ก็คือตัวเนี้ยมาจากบ้านแฟนแฟนอยู่ที่จังหวัดเลยอะค่ะใช่ก็เลยก็คือแฟนเขาเลี้ยงอันนี้ก็คือตัวเนี้ยเรารู้จักแมวเป็นตัวแรกคือมาจากแฟนแต่ทีเนี้ยก็คือณตอนนั้นคือมันมาไกลมากอยู่ที่เลยเอาขึ้นรถทัวร์ก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
เราก็เลยต้องซื้อแมวเบงกอลอยู่ที่เนี้ยแทนเพื่อที่จะแบบเลี้ยงเองอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่แต่ว่าพอสักพักหนึ่งเราก็เลยเอายายเขามาด้วยมาอยู่ด้วยใช่
โอ้
ตัวนี้ชื่อน้องอลิสค่ะ
อาลิสอันนี้เราบีดเองปะครับนี่
ใช่ค่ะตัวนี้ breed เองตัวนี้จะเป็นคุณพ่อที่มาจากเบลารุส
คุณพ่อที่มาจากเบลารุสแล้วตอนนี้คุณพ่อตอนนั้น
เบลารุสใช่ คุณตอนนี้คุณพ่ออยู่ข้างบน
อ๋ออยู่ข้างบน
ใช่ใช่
ก็คือว่า
จะส่วนข้างบนก็จะเป็นแบบเป็นโซนพ่อแม่พันธุ์อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็มันก็จะมีแบบเขาเลี้ยงลูกด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยใช่
ก็จะจับแยกอย่างสี พูดถึงราคาเนี่ยสีบราวน์ในราคาประมาณเท่าไหร่
เริ่มต้น35,000 ค่ะใช่
35,000 แล้วสีสโนว์ล่ะครับ
ถ้าสี snow ส่วนใหญ่เราจะเริ่มต้นอยู่ที่60,000ขึ้นไปค่ะ
เพราะมันหายาก
ใช่ใช่ก็ขึ้นอยู่กับลวดลายขึ้นอยู่กับโครงสร้างด้วยใช่
โครงสร้างถ้าอย่างน้อง
โครงสร้าง ถ้าอย่างน้องตัวเนี้ยก็คืออยู่ที่ประมาณ100,000 บาท
โอ้ เพราะว่า
เพราะว่าหนึ่งลวดลายเขา pattern ในการจัดลายเขาจะสวยตาเขาจะกลมโตหัวกะโหลกก็คือกลมสวย
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียนะ
ตัวเมียค่ะ
ตัวเมีย
ใช่
มาแล้ว
มาแล้วแต่พี่เต๋าต้องเทกับพื้นเลยนะคะเพราะว่า
เพราะว่า
เดี๋ยวเขาจะมือเราจะ
อ๋อเดี๋ยวมือเราจะเป็นอันตรายฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อันตราย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห เอเนจีเยอะจริงๆอ่ะฝั่งนี้ลูก ได้เห็นเหมือนฝูงเสือไหม ฝูงเสือที่แบบมาขย้ำเหยื่อแต่จริงๆคือ เป็นอกไก่ <laughs> โอ้โหดูดิตัวเนี้ยต่อดู <laughs> ก็คือมาก็ป้อนให้กับมือได้ไหม
จริงๆไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าน้องอะกินแรงเพราะว่าเดี๋ยวมือ
ยังคุมตัวเองไม่ได้
ใช่มือลูกค้าจะเจ็บ
ก็คือให้เน้นให้เทแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าจริงๆก็คือจะมีแบบเป็นจานถ้วยกระดาษให้ค่ะ
นี่ฮะโอ้โหดูกินพริมเลย แล้วอย่างสีอย่างเงี้ยครับ
Silver ก็จะราคาจริงๆราคาพอๆกับ snow ค่ะ
ก็หายากใช่ไหม
หายากเหมือนกันใช่
สีนี้อาจจะเห็นบ้างแต่เนี่ยสีหายาก
ใช่ เพราะอย่างบางคน
อันนี้มีติดบราวน์หน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมีติด brown หน่อยค่ะตัวนี้เพราะว่าคุณพ่อเขาจะเป็นสี brown แม่เป็น silver ใช่แต่ว่าตัวเนี้ยเอามาพัฒนาในเรื่องของคือเขาเป็นแมวที่ลายใหญ่
อ๋อ
คือเบงกอลสายต้นเขาจะเป็นลายจุดลายขีดลายเล็ก
อะไรเล็กๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนลายเมฆลายใหญ่
อ๋อ
ก็เลยจะเอามาพัฒนาเรื่องลายค่ะแล้วก็ต้องหาแม่พันธุ์ที่เป็นสี silver แบบจ๋าเลยมาเข้ากับเขาใช่
น้องเบงกอลอะครับจะโตเต็มที่ตอนอายุเท่าไหร่
1.5 ปีค่ะก็คือปีครึ่งใช่ประมาณปีครึ่งใช่ค่ะตัวเต็มที่เลยก็ถ้าเป็นน้องแมวตัวเมียส่วนใหญ่น้ำหนักจะอยู่ที่แล้วแต่ตัวแล้วแต่ไซส์ด้วยนะคะจะอยู่ที่4-6
ปีครึ่งเอาโตเต็มที่แล้ว ครับ
โลแล้วแต่ตัวตรงที่ใช่ตัวเมียถ้าตัวผู้ก็จะอยู่ที่5โลขึ้นไปจนถึงบางตัวถึง10โลเลย
ตัวเมีย ครับ โอ้10 กิโลเลยเหรอ
ใช่คือถ้าเป็นเบงกอลต่างประเทศอะเขาจะขุนบาร์ตั้งแต่เด็ก
อ่า
น้องเขาก็จะมีพละกำลังหรือน้ำหนักที่ค่อนข้างตัวแน่นกว่า
อืมใช่ครับ
ใช่แต่ก็จะประมาณนี้จริงๆเบงกอลเป็นแมวไซส์กลางนะคะ
ฮะ
โอเค
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแต่ผมเชื่อว่าคงไม่ถึง10 กิโลแน่นอนนะครับเพราะว่าวิ่งกันเยอะขนาดนี้
ใช่วิ่งวิ่งเยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วแบบอย่างที่ป้าบอกคือต้องเน้นโปรตีนให้เขาเลยใช่
อ่า สุขภาพต้องแข็งแรงแน่นอนป่วยยากไหมครับ
ยากค่ะเบนก็มองว่ายากมากส่วนใหญ่ที่จะมีบ้างก็จะมีท้องเสียแบบชอบไปเลียตามนู้น
ใช่ไหมฮะ อ่า
ตามพื้นตามอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแต่เพราะน้องไม่กล้าเขาเป็นเหมือนแบบเขาเป็นแมวอยากรู้อยากเห็นอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยพอมีอะไรใหม่ก็จะจัดการหมด
แต่ อ่านักล่านักล่าทำไมลูกโอ้ดูสิกระโดดแรงดีมากเลยโอ้โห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  โอ้โห เข้าใจแล้ว ทำไมถึงห้ามแต่งห้องเยอะ ทุกตัวเลยใช่ไหมฮะ
จะเป็นทุกตัวค่ะจะมีจังหวะเล่นเขาก็จะวิ่งเล่นกันอย่างเงี้ยปีนขึ้นนู่นนี่นั่นบางทีก็ไปเอาไอ้สายเนี้ยลงมา
ก็คือช่วงระเบิดพลัง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าอย่างอ้วนอย่างเงี้ย
ก็เป็นเหมือนกัน
ก็เป็นเหมือนกัน
<laughs> ก็เป็นเหมือนกัน
เมื่อกี้ถามว่าสามารถเลี้ยงเข้ากับแมวสายพันธุ์อื่นได้ไหม
อ๋อ เลี้ยงได้ค่ะเลี้ยงได้อย่างน้องแมวบ้านอย่างเงี้ยก็คืออยู่กันตลอดใช่
อ๋อเขากัดกันไหมครับ
น้องแมวบ้าน บอลว่าเป็นกันเกิดทุกสายพันธุ์คือตัวผู้กับตัวผู้เขาบางทีเขาจะไม่ค่อยชอบกัน
อ่า
ตัวผู้แมวโตเพราะว่ามันจะมีเรื่องของอาณาเขต
อ่าถ้ายังไม่ทำหมัน
ใช่แต่ถ้าเป็นตัวเมียมันอยู่ด้วยกันได้หมดใช่ค่ะอยู่กับสายพันธุ์อื่นได้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือเลี้ยงด้วยกันได้
เลี้ยงด้วยกันได้เพราะแต่ก่อนปอนก็เลี้ยงบริติชเหมือนกัน
อ่า
เคยทำฟาร์มบริติชอยู่ช่วงหนึ่ง
ครับ
อาจจะไม่ใช่สายเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเคยก็มีน้องบริติชเลี้ยงกับเบงกอลเหมือนกันใช่อยู่ด้วยกันได้
อ่า อ๋อ อยู่ด้วยกันได้
ใช่
อันนี้ก็ยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะครับเพราะว่าคุณแม่ผมก็เลี้ยงเบงกอลอยู่นะครับผมก็เลี้ยงได้กับทุกสายพันธุ์เลยเขาก็จะอยู่ของเขาไปแล้วก็จะ alert อย่างนี้แหละฮะ
ถ้าเกิดเราแบบไม่นอนน้องก็ไม่นอนถ้าชวนเล่นเมื่อไหร่ก็คือเล่นตลอด
ใช่ไหมฮะโอ้เรียกมาไหมครับ
มาค่ะส่วนใหญ่จะมา
เออเนี่ยแต่ถ้ามาก็มือไก่มาเลยนี่ครับก็มาเล่นได้เออดูสิดูสิก็คือแบบโอ้โหโอ้โหนี่ไงนี่ไง โอ้โหโอ้ เข้าใจแล้วว่าทำไมที่นี่ไม่ได้แต่งเยอะมากถ้าแต่งเยอะเนี่ยต้นคริสต์มาสพังแน่
พังแน่ๆเพราะบางที่เขาจะเอาต้นคริสต์มาสไปอยู่รวมกับห้องน้องแมวเลยอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้จริงเพราะอย่างคอนโดนี่ก็คือแบบสมบูรณ์สมบันมาก
ๆเออ ไม่ได้จริงๆโอ้เหมือนแบบเขาเป็นนักล่านะดูสิ
ใช่ใช่เขาก็จะวิ่งเล่นกันอย่างนี้ทั้งวันอ่ะ
ก็ผมว่าสนุกดีนะ
ถ้าบางคนชอบแบบแมวแบบให้มีenergy หน่อยปอนแนะนำเป็นเบงกอลอ่ะคือตอบโจทย์ที่สุด
ครับ จริงๆอันนี้ยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะครับ
นั่น
อันนี้ขู่กันนี่ขู่กันอ่ะพอดีดนิ้วนิดเดียวไปละอันนี้ทำอะไร ลูกหาอะไรลูก
ขุดอะไรลูก
จะเอาไก่เหรอครับโอ้โห ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดตามได้นะครับที่เพจนะครับ Once Bengal
ใช่ค่ะว่า
มี TikTok ไหมครับ
TikTok ก็มีค่ะ Once Bengal เหมือนกันก็ไอจีก็เป็นของคาเฟ่
คาเฟ่ก็
ใช่ค่ะ
Once Cafe
วันคาเฟ่ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ปอนมากเลยที่ให้มาเยี่ยมชมแล้วก็ได้มาเจอกับน้องๆเบงกอลนะครับน่ารักมากเลยแล้วก็สวยมากๆแล้วก็สุขภาพดีทุกตัวนะฮะถ้าใครสนใจก็มาดูได้ที่นี่หรือว่าไปติดตามในเพจได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ใช่ ค่ะต่อขอบคุณค่ะ
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเทปต่อไปจะเป็นน้องแมวที่ไหนนะครับก็ติดตามกันให้ดีๆนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณค่ะ